การนับเลขศูนย์ถึงสิบแบบเกาหลีคงหน둘셋넷สองสา หนย่งสองสามาหกยาสสร้างสารรค์โดยกิติพัฒอัศวภูมิขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันคลิปสอนนับเลข1 1ถึง20ต่อครับสวัสดีครับ